เช้าของวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายน 2549 พบร่างชายหนุ่มคนหนึ่ง สวมชุดนอนเป็นเสื้อกล้ามสีขาว กางเกงขายาวลายสก๊อตสีน้ำเงิน นั่งอยู่บนเก้าอี้หน้าจอคอมพิวเตอร์ ศีรษะของเขาพิงกำแพงด้านขวาของห้อง จอคอมพิวเตอร์ยังเปิดค้างอยู่ บนโต๊ะมียาแก้โรคหอบหืดวางอยู่ด้วย ในบ้านพักย่านสุขาภิบาล 3 ก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีอาการหอบหืดกำเริบหลายครั้ง จนต้องหามส่งโรงพยาบาลหลายหน เมื่อได้รับแจ้งจากครอบครัวของชายหนุ่ม เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบภายหลังระบุว่าเขาเสียชีวิตด้วยโรคหอบหืด และมีอาการเส้นเลือดหัวใจตีบแทรกซ้อนร่วมด้วย อภิชาติพัวพิมล คือชื่อของเขา อภิชาติพัวพิมลชื่อเล่นออฟเป็นนายแบบและนักแสดงชื่อดังอยู่ในวงการตั้งแต่ปี 2538 ถึง 2549 ออฟหล่อเหลาได้รับฉายาว่าคีอานูรีฟเมืองไทยและคีนูออฟออฟเกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2519 ที่กรุงเทพมหานคร บิดาคืออมรจักรวินยูทาน และศรีดาพัวพิมลซึ่งเป็นนักแสดงชื่อดัง เขามีพี่น้อง2คนจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนปนพันธ์วิทยาในพระบรมราชูปถัมภ์จบพาณิชยการจากโรงเรียนเซนต์จอห์นและกำลังศึกษาปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตออฟอภิชาติเป็นเด็กหนุ่มรูปร่างหน้าตาดีจึงได้รับการชักชวนให้มาถ่ายแบบนิตยสารฉบับหนึ่งก่อนประเดิมเล่นละครโทรทัศน์เรื่องแรกในปี 2538 เรื่องเรือมนุษย์รับบทเป็นชัยพรพงสุภาพหรือชัยต่อด้วยละคร2เรื่องในปีเดียวกันคือเรื่องคือสายใยและผูกพันกับเรื่องร่มฉัตรต่อจากนั้นก็เล่นมิวสิกวิดีโออีกด้วยในปีเดียวกันเพลงฝ่ายเดียวของพัชริดาวัฒนาเมื่อก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วออฟก็ได้ค่อยๆเดินถนนสายนี้อย่างมั่นคงโดยมีผลงานด้านการบันเทิงต่อเนื่องมากมายและละครเรื่องเงื่อนริษยาเป็นผลงานละครเรื่องสุดท้ายออกอากาศเดือนมกราคม 2550 ทางช่อง7สีหลังจากเขาเสียชีวิตไปแล้วด้านชีวิตส่วนตัวออฟอภิชาติเคยคบหากับต่ายสายธารนิยมการนักแสดงสาวรุ่นเดียวกันอยู่พักหนึ่งภายหลังได้เลิกรากันไปต่อมาออฟคบหากับเจี๊ยบพิจิตราสิริเวชพันธ์นักแสดงสาวอีกคนออฟอภิชาติพัวพิมลมีบุตรสาวที่เกิดกับนางสาวสุริพรเชียร์สมสุขช่างแต่งหน้าประจำกองถ่ายละครและภาพยนตร์ชื่อดังหนึ่งคนคือน้องจีนเด็กหญิงแพรวาเชียร์สมสุขแม่สีดาพัวพิมลนักแสดงชื่อดังคุณแม่ของออฟได้เล่าถึงเหตุการณ์ก่อนที่จะเสียชีวิตของออฟว่าแม่เพิ่งจะทราบเมื่อตอนเที่ยงเขาเป็นโรคหอบหืดและโรคหัวใจตีบเมื่อเช้าเขาก็พูดเหมือนคนนอนหลับแม่นั่งอยู่ข้างล่างได้ยินเสียงเขาหอบดังมากก็เลยขึ้นไปดูเคาะห้องถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าจะไปโรงพยาบาลไหมเขาก็บอกว่าไม่เป็นอะไรครับสงสัยว่าออฟคงละเมอเราก็ไม่ได้สนใจอะไรก็เลยลงมานั่งอ่านหนังสือข้างล่างพอเที่ยงเห็นเขายังไม่สั่งอะไรทานแม่เลยให้แม่บ้านไปเรียกซึ่งมันผิดปกติถ้าเขายังไม่ทานเขาจะตะโกนออกมาเราก็เอ๊ะยังไงเลยขึ้นไปข้างบนไปทุบประตูแต่เขาก็เงียบก็เลยให้แม่บ้านผู้ใหญ่อีกคนขึ้นไปดูทุบดังมากออฟก็ไม่ตอบสุดท้ายเลยตัดสินใจให้รปภ.ของหมู่บ้านพังประตูเข้าไปก็เห็นออฟหมดสติอยู่ คือเขาเป็นหอบหืดมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ตอนนี้เขาเป็นเยอะเข้าโรงพยาบาลหลายครั้งและเขาเป็นหนักมากๆและตอนนี้ก็เป็นโรคหัวใจตีบด้วยก่อนหน้านี้ไม่มีวี่แววอะไรเลยแม่สีดาให้สัมภาษณ์ถึงตรงนี้ก็ร้องไห้โฮออกมาเขาเป็นแบบนี้ของเขามานานแล้วรู้สึกว่าเขาอยากนอนพักก็ให้เขานอนพักไม่คิดว่าจะมาเจอสภาพนี้และไม่คิดว่าจะไปเร็วแบบนี้ตอนที่เราไปเคาะประตูเรียกเขาเสียงเขาก็เหมือนคนนอนบอกว่าไม่มีอะไรออฟไม่ได้เป็นอะไรออฟฝันไปแม่เขาพูดแบบนี้ต่ายสายธารนิยมการเล่าว่าก่อนออฟอภิชาติจะเสียชีวิตอยู่ๆก็โทรศัพท์มาหาตนทั้งที่ไม่ได้คุยกันนานถึง5 ปีตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าเป็นลางสังหรณ์อะไรได้แต่แปลกใจว่าทำไมเขาโทรมาหาเราซึ่งวันนั้นที่เขาโทรมาหาก็คุยกันนาน 3-4 ชั่วโมงส่วนสาเหตุที่ทำให้เราไม่ได้ติดต่อกันนานถึง5 ปีนั้นอาจเป็นเพราะว่าเราทั้งคู่เป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนกันจึงทำให้มีเรื่องไม่เข้าใจกันบ่อยๆจนถึงขั้นมีการลงไม้ลงมือกันครั้งหนึ่งซึ่งเราก็รู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเราเพราะจริงๆเขาไม่ใช่คนที่ชอบใช้กำลังอยู่แล้วคำพูดสุดท้ายที่ตนบอกกับออฟก็คือเราจะไม่ทิ้งแม่สีดาซึ่งในเรื่องนี้แม่สีดาก็ยืนยันว่านับตั้งแต่วันที่ออฟจากไปถึงวันนี้ต่ายสายธารก็ไม่เคยทิ้งตนเลยในตอนที่ออฟยังมีชีวิตอยู่ก็มีข่าวออกมาว่าออฟได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับช่างแต่งหน้าในกองละครจนกระทั่งมีลูกสาวไว้น่ารักด้วยกัน1 คนซึ่งในขณะนั้นอายุได้3 ขวบแล้วเรื่องนี้คนใกล้ชิดออฟและช่างแต่งหน้าสาวคนนั้นได้เคยเปิดเผยผ่านสื่อว่าชีวิตรักของหนุ่มสาวคู่นี้ค่อนข้างอาภัพแม้มีลูกด้วยกันแล้วก็ยังไม่อาจอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนคู่รักทั่วไปเนื่องจากทั้งคู่มีปัญหาที่แก้ไม่ตกซึ่งเรื่องนี้จะโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้และทุกครั้งที่มีเวลาว่างออฟจะแวะไปหาลูกสาวเสมอเขารักลูกสาวของเขามากแม่สีดาให้สัมภาษณ์ในรายการทีวีรายการหนึ่งว่าก็ยังร้องไห้คิดถึงเขาอยู่แต่ไม่ได้ร้องทุกวันแล้วเวลาเลิกงานบางทีก็มีความทุกข์และในห้องนอนเรารูปเขาใหญ่มากก็จะคุยกับออฟบอกให้ออฟช่วยปกปักคุ้มครองแม่ดาด้วยนะมีรูปใหญ่ติดอยู่ในห้องเราแม่ก็นั่งคุยกับเขาแบบนี้นะเพราะเวลาทุกข์มาไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งหันหน้าคุยกับเขามันเหมือนคนบ้าไหมล่ะแต่เราไม่ได้บ้านะเรายังมีสติอยู่เราก็คุยของเราคนเดียวเขาก็ไม่ได้ตอบนะหลายคนก็บอกนะว่าการพูดแบบนี้คือการบอกว่าออฟอยู่ปกปักคุ้มครองแม่ดาด้วยนะอย่าไปไหนแบบนี้จะทำให้เขาวนเวียนอยู่ในห้องไม่ยอมไปผุดไปเกิด อ๊อฟอภิชาติพัวพิมลเกิดวันที่ 31 สิงหาคม 2519 เสียชีวิต 16 พฤศจิกายน 2549 รวมอายุ 30 ปี 3 เดือน ปีที่แสดงคือปี 2538 ถึง 2549 ในวันที่ญาติและครอบครัวเดินทางไปรับศพของออฟที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนั้นได้เตรียมเสื้อผ้าเป็นชุดลำลองประกอบด้วยเสื้อยืดคอกลมสีเหลืองเสื้อแจ็คเก็ตดำกางเกงยีนส์รองเท้าผ้าใบสีฟ้าขาวและแว่นกันแดดไปเปลี่ยนให้ออฟสวมใส่เป็นครั้งสุดท้าย